คุยแล้วแต่ว่าจะ ถามอีกเพิ่นว่ามีสองอย่างนะเกษตรตัวใหม่เกษตรตัวเก่าเพิ่นว่านะ
นั่น นั่นเกษตรเก่าน่ะ
บ่
เออนี่เกษตรพันธุ์ใหม่
ตัวนี้บ่
เออเกษตรพันธุ์ใหม่ เพราะบ่อยากให้เกษตรพันธุ์เก่าน่ะข่อยว่า
โอ้เขา
ข่อยเอาให้เอานี่
ว่าจะได้มันตัวใหม่แหละ
เพราะว่าอันคันเขาใส่ปุ๋ยหลายก็ได้หลายก่อนสิซะ ตัวนี้นะ
เมื่อขยายพันธุ์มันนะ ตัวเก่ามันปลูกมาถึงสิโลออกนะ
อันเปลี่ยนพันธุ์
ปลูกไปปลูกมาบ่อยากมีแรงบาดหน่อยลงหน่อยลง
นี่ของข่อยผัดกันของข่อยคนมา
โอ้ย
อันเพิ่นเพิ่นบัดแป้งก็ไปให้ได้ได้คืนนี่
อ่า
คือเพิ่นบัดแป้ง
จะว่าจะถามเพิ่นพร้อมนะ
ฮะ
สวนหาไรที่เบิดประมาณจักลำนะผู้เพิ่นปลูกไว้นะเพิ่น ถามกันแน่นะ
อืมอืมอืม
เจ้าเนี่ยเอาหลายจำได้นะ
มันได้หลายพร้อมอยู่แล้วนี่
ก็ว่า โอ้
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้มันกำลัง
เพิ่นว่า หลายอยู่ว่า
มันกำลังพอดีอันปลูกนะ
ตัวนี้ก็ให้เด็กน้อยไปมัดไว้อยู่เพิ่นว่านะ เพิ่นว่า แล้วอยู่เพื่อนก็มี
คนอยู่ได้หนึ่ง มันเรา
มีแต่คนสั่งคือกันแหละเพิ่นว่าหากบ่ทันมีไผมาเอา อาจจะเอาไปฮอดก่อนก็อยู่แถวนั้นแหละถามโลดเพิ่นว่า เลยนั่นมันไปหั่น
ใช่หลายเติบแล้วหาอะไร
พี่น้องไทยคำปลายสามขาเนาะครับเนาะเพิ่นมาซื้อลำมันได้ ลำละ สองบาท
แปด
เอาฮอดหม่องนะครับถ้าว่าเป็นหม่องไปส่งแล้วผมก็ต้องคิดค่าโซนส่งอีกเนาะครับเนาะ สกลนครนครพนมมุกดาหาร อาจจะค่าส่งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทได้ครับเว้ยผมเคยไปส่งอยู่ที่ร้อยเอ็ดจตุรพิมานเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะครับเนาะแต่ใจจริงๆอยากให้ เอฟ ซี มาเอาเองแหละมันจะได้แถมหลายๆ เดี๋ยวกะยกใส่เพิ่นก่อน นี่ครับเห็นไหมนี่นี่
สาม
อ่ะเอาเว้ย
สิบสี่ ห้า
อันหนึ่งนี่กะทีประมาณ ยี่สิบห้าลำนะครับที่ผมได้สั่งไว้เห็ด เต้าหาลำงับง่ายๆ
เจ็ด
หนึ่ง แปด
แปดโอ้หักออกแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
แปดละยี่สิบตัวละ
สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เพิ่นเอาเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ฮะนับเท่าไหร่ไป
สามสิบ สามสิบหนึ่ง อ่ะต่อไป
สามสาม สามสี่ สามห้า
สามหก
สี่สิบพอดี เออสี่สิบพอดีพอดีเพิ่นนับมาแล้ว
เอาซะดีบ่พอแล้วเอาบ่
ฮะ คุณให้เอา นี่สี่สิบ
ฮะ อาจจะจุ่มคูณดูสี่สิบคูณยี่สิบห้าเด้
ก็นั่น
สี่สิบคูณยี่สิบห้า
เดี๋ยวมึงคิดมึงเงินก่อน
โอ้ยเพิ่นล่อนไปหาแล้วเมื่อวานนี่เพิ่นว่าอูนั่นนั่นบ่เห็นเพิ่นว่า
ขาดอีกสามสิบมัด
เพิ่นว่าสิไปส่งอยู่บ้านนี่เพิ่นไปส่งอยู่บ้านเพิ่นมุ้ยมึงส่งเพิ่นลงมาให้นี่ท่าเฮ้ยมาเอาเองดอกเพิ่นว่า
มาหน้ายนต์นะมันต้องรู้นะ
เอ้ย
ทำลาย
บอกลุงว่า
บ่
ทำขา
ขาดอีกสามสิบมัด
แม่น
มาหน้ายนต์
เออ
นี่ลำมันสีนี่มันเป็นราคาที่ขายฮอดลำต่อไปสิขายฮอด
ใบ
ใบเอาไปเลี้ยงเป็ดกิโล
โคนมันไปไปไปบดเป็นเป็นอาหารบ่
เบอ
เงามันน่ะนะ
อย่าโยนแรงเดี๋ยวตามันลิ
เงามันนี่ก็
ไปดูแรงหลายเด้อตามมันลีได้
ไม่เป็นไร เกิดคือเก่ามันน่ะ
ขาดอีกสามสิบมัดป้า
เออ
บอกลุงอันนี้ได้แล้วห้าสิบเนี่ย
อืม
สี่สิบบวกสิบเป็นห้าสิบ
ตั้งใจก่อนก็ตั้งใจก่อนกับพันสองห้าสิบ
เรียบร้อย
เนาะเนาะ นั่นหรอปะ
พันสองร้อยห้าสิบอ้าว
คัน เอาไปแล้วก็จังใจายรับเงิน
ถ่ายทอนมา
สองร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบสิ
เออสาม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกระท่อน
พันสองร้อยห้าสิบโอเค
ปึ๊กกระลือนี่หลีทอนสามร้อยห้าสิบ
เจ้าก็เจ้าก็จ่ายทอนแล้วก่อนนะ
นะครับ
เออ
สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาเบอร์ข้างล่างนี่แหละครับบ่าวนิดเผาไทยคาขาย
เอา
อืม
ขายลำมัน
เพิ่นออกมาเพิ่นออกมาเขาว่าออกมาอยู่วัดขาวเมื่อเลย
นะครับเนาะ เออสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับ
อันนั้น